คุณแม่เรียบร้อยไหมคะคุณแม่
เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค
โอเค คุณแม่ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชม
คุณแม่ไปได้แล้วค่ะออกไปค่ะคุณแม่
อย่าดุแม่สิ
คุณแม่คะลึกไปแล้วค่ะคุณแม่ไปแล้วโอเค
เอาไปแล้วไปแล้ว อันนั้นไม่ใช่มือคุณแม่แล้วแหละ
เรามาเปิดประเดิมกันก่อนเลยคุณผู้ชมกับหนึ่งสาวจากบูธของอัลพาย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเม็ดพลอยค่ะ
เม็ดพลอย
ตอนแรกแม่ตั้งให้ชื่อว่าเมดหรือชื่อว่าพลอย
เออชื่อพลอยดีกว่าค่ะเม็ดเติมเอง
น้องเม็ด
เม็ดเติมเอง
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวสวยคนนี้ที่เจอกันแน่ๆกับบูธของอัลพายวันนี้มาทำอะไรบ้าง
ก็วันนี้มาเวิร์กช็อป fitting ชุดแล้วก็มาถ่ายวิดีโอ เป็นการโปรโมททั้งตัวพริตตี้เองแล้วก็ตัวแบรนด์ของอันพายด้วยอะไรเงี้ย
อืมไม่หรอก
เหมือนวันนี้เราก็ได้ฝึกท่าโพสอะไรไปด้วยในตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะได้ฝึกท่าโพสก็
แล้วเต้นซ้อมนานไหมเต้นซ้อมนานไหม
อืมอืมอืม
จริงๆ เดือนนึงค่ะ แต่ว่าไม่ได้ซ้อมทั้งเดือน อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วใครดูให้อ่ะ
อืมใครเป็นคนคิดท่า
เออ
เต้น
อ๋อ อันนี้ก็เป็นสมาชิกหนึ่งในทีมพริตตี้อัลพายนี่แหละค่ะเดี๋ยว
เอาจริงเหรอพี่ติ๊กคิดเองเหรอ
ใช่ ใช่
อันนี้แค่วันซ้อมนะเดี๋ยวเราไปดูวันจริงว่าน้องเม็ด
ใช่
จะแซ่บขนาดไหน
พลอย
วันนี้ก็ออเดิร์ฟไปก่อนนะให้เต็มที่ไปก่อนแซ่บกว่าหนูอีก
เราแซ่บขนาดไหนค่ะ
ทำไมพิธีกรดิฉันรู้สึกโกรธเกลียดอะไรน้องมันก็ไม่ต้องมาดูรู้จักคนต่อไปกันดีกว่าค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลงแปดหนึ่งสามสี่ห้าหก
เขาไม่ได้เลือกแก พอแล้ว
อยู่บนนี้ แต่อยู่บนนี้แบบ
สวัสดีค่ะ
มีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้น้อง
ส้มโอค่ะ
ชื่ออะไร
โอ้ยมันส้มโอทั้งบนทั้งล่าง
มันส้มโอจริงๆไม่ใหญ่มากแต่หวานนะ
เอาสิเอาสิเอาสิ
เออ
เห็นได้แอบได้ยินข่าวมาว่าคนนี้แหละ
พี่อยากกินส้มโอ ตาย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 
เมื่อกี้เห็นซ้อมเต้นอยู่ค่ะ
ค่ะ
เออท่านี่คือใครเป็นคนคิดเอ่ย
คือดูจากดูจากคอนเสิร์ตของนักร้องจริงๆแล้วก็มาเปลี่ยนท่าที่ของเขายากก็ให้ง่ายลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะเดี๋ยว
เราเป็นคนคิดเหรอคะ
เราเป็นคนคิดเหรอ
ใช่ค่ะ
และอย่างเงี้ย
ฝากพี่คุกกี้ไปเรียนมั้งได้ไหม
ได้ได้นี่หน่วยก้านดีนะพี่
หน่วยใกล้เลย
ไหนลองดิ
ใกล้ดีมาก
เออ เห็นไหมล่ะ
มีนวมไหมยังไงมีใครคนไหนที่แบบว่า
ยักษ์สุด
ยากสุดสอนยากมากสอนเท่าไหร่ก็ไม่เป็น
เมาเมาเมาหมด มอยมามอย
หลินหลิน
ลินลิน
คือนอกจากให้ให้หลินหลินคานแมวด้วยตอนเต้นท่านี้ใช่ไหมคะ
เออเออ
คือคนอื่นเขาเขาท่านี้ใช่ไหมหลินหลิน
ไม่แขนแขนก็สั่นไปด้วยแขนก็สั่นไปด้วย
อะไรหนูก็หลินหลิน หลินหลินไม่ได้อยู่ออนิกนะลูก หลินหลินเต้นนะลูก
ได้ข่าวมาว่าบ้านที่หลังที่สองก็คือ อาร์ ซี เอ ไม่อยู่อย่างนี้อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เต้นเจอเจอเจออย่างเงี้ยเราจะถนัด
แล้วถ่ายแบบนะคะ ตอนถ่ายแบบเนี่ยโอ้โหสู้ตากล้องตายไหม
ก็พอสมควรค่ะ คือเราก็ต้องเรียกช่างภาพใช่ไหมคะ เราสายตาเราต้องจิกท่าเราก็ต้องเซ็กซี่เพื่อให้ช่างภาพหันมาจับภาพที่เรา
แล้วหนูคิดว่าเสน่ห์ในตัวหนูที่จะทำให้แบบช่างภาพนับร้อยชีวิตมามุงเอาพายมาถ่ายหนูได้เนี่ย
สายตาค่ะ
ยังไงยังไงยังไง
ให้เขาโพส
ล่าเริงอะลองล่าเริงอะสายตาล่าเริง เออแบบแบบแบบ
สายตา
เออแล้วถ้าสายตาเซ็กซี่เอ็กเอ็กเอ็กมาก
อีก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 เอาให้เอาให้เอาเอาอีกร้อนแค่อีกโอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมนี่คนที่สองเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปดีกว่าค่ะว่าใครจะติดหนึ่งในสี่ของสาวๆจากอัลพาย ทำอะไรอยู่คะ
แชท คุยงานกับเพื่อนอยู่
งาน
แนะนำตัวเอ้าทำไมคนอื่นมาซ้อมเต้นแล้วแกมาคุยงาน
เราต้องหาเงินเราต้องหาเงินปากเลี้ยงท้อง
ใช่หนูโสดหนูโสดไม่มี โอ้
ไม่ได้
ไม่โปรโมทขายไม่ออกแล้ว
ขายของ
ไม่ได้พูดถึงผัวเลยนี่พูดถึงคุยงานอยู่แต่น่าตัวก่อนยังไม่ได้ตัวเลย
น้องอะไรคะ
ลินลินค่ะ
น้องหลินหลินเพื่อนเพื่อนเมามาว่าเต้นไม่ดีอยู่คนเดียว
ไม่ใช่เต้นไม่ดี
ชอบไปซ้อมเต้นที่ออนนี่
เออซ้อมเต้นบ่อยนะทุกวันเลย
ก็ไม่รู้ว่า
ยังไงหนูเต้นยังไงทำไมหนูเต้นไม่ได้
ไม่หนูหลังแข็งอ่ะแล้วถ้ามันต้องเซ็กซี่แล้วหนูแบบติดขนาดเต้นแบบ
โจโจ
อ่ะปกติหนูเต้นยังไงอะปกติหนูเต้นยังไงอะ
โจโจ
เหรอ
โอ้แบบอย่างเงี้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ย
ไอ้คันก็แบบเฉยแบบว่าสะบัดผมนี้แล้วก็ไม่ชินไง
ก็พยายามอยู่
พยายามแล้วพยายามแล้วอันนี้พยายามแล้ว ก็พยายามซ้อมอยู่ทุกวันที่ออนิก
แล้วไปเอา
จะโดนตีอยู่รอบ
อ่ะแล้วถ้าตอนถ่ายรูปล่ะ ถ่ายรูปถ้าเขาให้เซ็กซี่ทำยังไงอะ
เฮ้ยแต่ถ่ายรูปนี่นางสุดนะหนูว่า
ใช่
นางเป็นคนหนึ่งที่สุด
ชอบอะไรมากกว่าระหว่างถ่ายรูปกับถ่ายรูปกับเต้น
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปใช่ไหม
เป็นตัวของตัวเองไงอ่ะแต่ลองโพสสิ
จุดไหนสวยสุดของชีวิตหนู
นี่แหละ
ลง
เออว่ะมันตรงดีมันตรงดี
เออเออใช้ได้
เออเออโพสท่านะเออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
แล้วงั้นงั้นแสดงว่าถ้านมสวยสุดตอนโพสก็ต้องเน้นที่หน้าอกเหมือนกันใช่ไหม
บางทีก็เห็นแล้วเราก็มองคนอื่น
หนูคิดว่าอะไรทำให้เขาเลือกหนูมาจ้ะ
หนูน่ารักน่ารัก
จริงไหม จริงไหมคุณ
พี่ไม่ได้เลือก
คุณป๊อปบอกไม่ได้เลือกคุณป๊อปบอกไม่ได้เลือก
โดนล่อลวงมา
แล้วสรุปวันจริงจะเต้นได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
ฮะ
ซ้อมอยู่ทุกวันนี่นางบอก
ใช่ สเต็ป
แต่เทพกันหลินๆสักอย่างเนาะ
เอาอะ
เออจากท่าไหนเป็นท่าไหน
เดี๋ยว มอเตอร์โชว์เจอกัน
เออ ปกติเต้นยังไงปกติ
มันเหมือนมันเหมือนมันชวนเพื่อนแหละ
เดี๋ยว
มอเตอร์โชว์อะเจอกัน
เอาใหม่เอาใหม่
รู้ปะ
แต่ก่อนแต่ก่อนเราจะเต้นให้เฮ้ยเฮ้ยใช่ป่ะเดี๋ยววันจริงเราจะแบบเซ็กซี่
ไหนเต้นเซ็กซี่ นี่เซ็กซี่แล้ว
เซ็กซี่แล้ว
นางพยายามแล้ว
คุณผู้ชมอย่าลืมนะนางขายตั้งแต่ต้นแล้วว่านางไม่มี
โสดค่ะโสดค่ะ
เท่านี้แหละเราไปดูคนต่อไปกันดีกว่าเราไปรู้จักคนต่อไปจากบูธของเอาพายค่ะ
อ่ะเต้นโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
เออดึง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 เออดึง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 เออดึงดึงดึง
เดี๋ยวความสวยตกตึงเหรอรู้ไหม
ตกใจเราจะไม่สวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะรู้จักน้องอีกคนใต้ดูดูเรานั่งเป็นนี่เลยอ่ะ
นางค่ะ
นาง
ทานเงินเบียร์
ค่ะ
นั่งนั่งหรือนั่งถามทางนี้
เอองั้นเรานั่งสัมภาษณ์ท่านี้น้องคะ หนูแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปูเป้นะคะ
เราปูเป้วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะมาเก็บภาพ fitting ชุดแล้วก็ซ้อมเต้นค่ะ
อืม
กลายเป็นเรียบร้อยไปเลยอะ
อะไรคือเสน่ห์ในตัวเราคะที่ทำให้อภัยเขาแบบ
เรื่องเรา
เออติดทีม
นมด้วยล่ะค่ะส่วนหนึ่ง
นม
หน้าด้วยอ่ะ
เออ
สวยอ่ะ
ชอบเต้นนะคะชอบเต้นมากกว่า
ทำไมอะคะ
ถ่ายแบบไม่ค่อยถนัด
ทำไมอ่ะเพราะเมื่อกี้ก็เห็นโพส
ก็ได้ทำทำได้ทำได้แต่ไม่ค่อยชอบ
อืม
ไอเชิญชวนคน
อ่ะให้เออถ้าลองสัญญาหน่อยว่าไปเจอกับน้องปูเป้ที่บูธน้องปูเป้จะทำให้อะไรให้ทุกคนประทับใจ
ยังไงก็ไปเจอกันที่บูธเอาไพนะคะ เจอกับพวกเราสี่สาวแล้วก็ มาถ่ายรูปคนด้วยนะ วันที่ ยี่สิบห้า มีนานะคะถึงห้าเมษายนค่ะ
อืม
เจอได้ทุกวันเลย
อันนี้แค่น้ำจิ้มเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะนี่ยังไม่รวมกับรถที่จะไปโชว์ในบูธของเอาพายค่ะ
กลับมาสู่ช่วง Hot Sound กันอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่พิ
สวัสดีครับ
มวันนี้ Hot Sound ดูแปลกตาไป
ใช่ค่ะ
ครับ
คืออะไรคะพี่
ในส่วนของ Accessory นะครับ ในส่วนของ
ค่ะ
Damping แล้วก็ส่วนของสาย สายสัญญาณสายลำโพง
โอเค
สายไฟ Blueprint
พี่พิมคะสายสัญญาณเนี่ย ถ้าเกิดเราเปลี่ยน มันจะมีส่วนช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะ
ครับ อ๋อครับ ในส่วนของสายสัญญาณนะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ เช่น Front หรือว่า Processor กับ Amplify
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ในเรื่องของการนำสื่อสัญญาณที่ที่ดีนะครับ ก็แน่นอนในการถ่ายทอดเสียงที่ดี
ค่ะ
ด้วยเช่นกันนะครับจุดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์ของ
อืม
Blueprint นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายสัญญาณนะครับ แล้วสายไฟแล้วก็สายลำโพง
ค่ะ
นะครับ ทุกตัวจะเป็น พี ซี โอ เอฟ ซี ทั้งหมด
คือ
นะครับ
คือวัสดุอะไรเอ่ย
อะไรอะค่ะ
อ่า พี ซี โอ เอฟ ซี นะครับ มันจะเป็นชื่อศัพท์ทางทางการนะครับ ของของการเรียก copper ของสายต่างๆ ที่เป็นคุณภาพทองแดง
อ๋อ
เอ็น เจ็ด ตัว นะครับ จึงเรียก พี ซี โอ เอฟ ซี เรา
งั้นเรามาเจาะทีละตัวดีกว่าค่ะพี่
อ่าครับ
เริ่มจากตัวไหนดีเอ่ย
เราเริ่มต้นจากตัวสายไฟก่อนดีกว่านะครับผมขอแนะนำสายไฟ
ได้ค่ะ
ซึ่งสายไฟของตัว Blueprint เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสายเบอร์ เจ็ด เอ ดับเบิลยู จี ซึ่งเบอร์สายไฟของบ้านเราอาจจะนิยมใช้เป็นเลขคู่ ก็คือเบอร์ สิบ เบอร์ แปด เบอร์ หก เบอร์ สี่ เบอร์ สอง เบอร์ ศูนย์
คือทำไมถึงนิยมอย่างนั้นนะคะพี่
ค่ะ
ของทาง Blueprint เนี่ยเราทำมาเป็นสายเบอร์ เจ็ด
ค่ะ
ซึ่งเรามาเพื่อตอบสนองเรื่องของการงานแข่งขันด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเบอร์ แปด เนี่ยเขากำหนดลูกฟิวส์อยู่ที่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ แต่ตัว Blueprint เนี่ยทำเป็นเบอร์ เจ็ด ซึ่งเบอร์ เจ็ด เนี่ยกำหนดลูกฟิวส์อยู่ที่ หกสิบ แอมป์
อืม
ซึ่ง หกสิบ แอมป์เนี่ยในบ้านเราเนี่ยมีเยอะมาก
ค่ะ
แต่เราหา ห้าสิบ แอมป์มายากเพราะฉะนั้นเราจึงทำสายเป็นสายเบอร์
อืม
เจ็ด ออกมานะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะตอบสนองเรื่องของมาตรฐาน
และตัวนี้นี่เขาเป็นยังไงคะ
ครับ
ตอบโจทย์ยังไงบ้างเอ่ย
ครับจุดเด่นจุดเด่นของของสาย Blueprint นะครับ สังเกตว่าตรงกลางเนี่ยจะมีแกนแข็งอยู่
นี
อ่าค่ะ
่
อ่า นะครับ จะมีแกนแข็งแล้วก็แกนฝอย
แกนแข็งด้วยโอ๊บจับดูซิแข็งไหมลูก
ซึ่ง ฮะแข็งไหม
ข้างๆฝอย
ข้างตรงกลาง
ตรงกลางแข็งไหม
แข่ง
แข็งอยู่นะ
โอเค โอเค วัสดุคืออะไรคะพี่
นะครับ วัสดุก็จะเป็นทองแดงเนี่ยแหละครับ เป็นทองแดง
ค่ะ
พี ซี โอ เอฟ ซี นะครับ ซึ่งจะมีการนำสื่อในส่วนของกระแสไฟจากแบตเตอรี่
ค่ะ
จากแรงกำเนิดเนี่ยมาสู่ที่ตัวอุปกรณ์เนี่ย เมื่อมีการนำสื่อที่ดี การเดินทางที่ดีของกระแสไฟในการไหลลื่นที่ดี ก็สามารถที่ทำให้อุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อเนี่ยมีคุณภาพที่ดีและสมบูรณ์เต็มที่ได้
อืม
อืม
แล้วตัวนี้รุ่นนี้ถือว่าเป็นที่นิยมไหมคะ
เอ่อ ขายดีมากนะ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือตรงแกนแข็ง ทฤษฎีในส่วนของการทำสายเนี่ยมาจากทฤษฎีของการทำเครื่องเสียงบ้าน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเครื่องเสียงบ้านตัวไฮไฮหลายๆตัวนะ
ก็คือ
ครับเอ่อ
High End อ่า
ไม่ระบุชื่อละกันนะครับ ก็จะมีลักษณะของแกนแข็งที่ผสมอยู่แกนฝอย ซึ่งราคา
โอ้
ราคาต่อเมตรเนี่ย ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเลย ถือว่าถูกมากนะครับในการที่จะมาในส่วนของได้คุณภาพเสียงที่จริงๆจังๆเลย
ถือว่าถูกนะคะ ค่ะ
อืม
มาที่รุ่นถัดไป
นะครับ นะครับ รุ่นต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสายลำโพงนะครับ เราเริ่มต้นจากน้องเล็กก่อนเลย
ค่ะ น้องเล็ก
นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายเบอร์ สิบแปด เอ ดับเบิลยู จี
นี
นะครับ
่
ตัวนี้จะเป็นสายสายที่มันเป็นแกนแกนฝอยเพียงรุ่นเดียวของ
ค่ะ
Blueprint ที่ที่เป็นแกนฝอยไม่มีแกนแข็งนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นคุณภาพสายของเป็น
อืม
พี ซี อยู่แล้ว ราคาเนี่ยจะถึงมือผู้บริโภคได้ราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับ
อืม
เพื่อที่อยากให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ใช้สายดีๆ คุณภาพดีๆ
อืม
ในการนำสื่อที่ดีๆ การ
งั้นแสดงว่าสายก็มีส่วนช่วยในเรื่องของ character ว่าแต่ละสายเนี่ย character ต่างกันอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ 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 ช่วยได้มากเลยนะครับ แต่ตัวที่พระเอกเลยที่ขายเยอะเลยจริงๆเลยคือเบอร์นี้
เบอร์นี้
นะครับ ใช่ เป็นสายเบอร์ สิบสี่ เอ ดับเบิลยูจี
ทำไมเขาถึงได้เป็นพระเอกอะคะ
ราคาด้วยนะครับ ราคาที่เป็นแล้วก็คุณภาพที่ได้เนี่ยมันเกินราคาไปไปไกลมากเลย
อืม
นะครับ ส่วนตัวของสาย Blueprint เนี่ยที่บอกแล้วว่าจะมีแกนแข็งอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้
อยู่ด้านใน
ไม่ว่าจะเป็นสายสีแดงหรือสายสีดำนะครับ ก็จะมีแกนแข็งที่อยู่ตรงกลางนะครับซึ่งแกนแข็งเนี่ยก็จะให้
ค่ะ
character ในเรื่องของเสียงเนื้อเบสมาที่ดี
อืม
นะครับ ส่วนตัวแกนฝอยเนี่ยจะให้ในส่วนของรายละเอียดเสียง
อืม
เสียงกลาง
อืม
เสียงความต่อเนื่อง ความพลิ้วนะครับของรายละเอียดเสียงเนี่ยมาได้ดี
อืม
นะครับ แล้วในสายตัวนี้จะมี shield ทั้งหมดอยู่สี่ชั้นนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ตัวนอกนะครับ ซึ่งเป็นเปลือกที่
เปลือกด้านข้างนอก
อ่านะครับ
เรียกได้ว่าแบบเขาแบบ protect ตัวเขาเองใช่ไหมคะพี่
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้โห ดูข้างในนะคะ คือจะละเอียดมาก
ใช่ ฮะนะครับ
อืม
อ่า
ตัวนี้ก็ราคาถูกมาก
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะมาที่ตัว
มาที่ต่อ
แล้วก็มามาตัวต่อไปนะครับ
ต่อไปดีกว่า
ตัวเนี้ยดีไซน์สวยนะ
นะครับ อ่า
ใช่ คือโชว์ได้เลย
ดูหรูหรา
ครับ สายตัวนี้เป็น Blueprint นะครับ เบอร์ สี่สิบเจ็ด นะครับ เป็น
ค่ะ
ด้วยนวัตกรรมเป็นออกซิเจนแอร์จะเป็นทองแดง พี ซี ซึ่งตีแผ่นเกลียวมาตลอดเส้น และมีการอัดออกซิเจนแอร์ก็คือออกซิเจนแอร์คืออะไรก็คือในส่วนของการอัดอากาศเข้าไปให้ตัวสายกับตัววัสดุเนี่ยไม่ติดกันเลย
แล้วตัวออกซิเจนนี่ช่วยเรื่องเสียงเหรอ หรือว่าเรื่อง
อ๋อก็เรื่องของความสะอาดนะครับ
อ๋อ
ความเสียงที่ได้มา ตัวนี้เนี่ย character ที่เขาทำให้เสียงที่ได้มาเนี่ย ที่ผมชอบเลยก็คือความเป็นแฟลตของเขานะครับ ความเป็นธรรมชาติของดนตรีนะครับ
เสมือนจริงเลยใช่ไหมคะ
เสมือนจริงคือเอามาแฟลตแล้วก็ทำทำทำให้เสียงเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมาได้เข้าใจได้ได้อย่างค่อนข้างง่ายมากนะครับ
ค่ะ
การจูนเสียงการทำเสียงเนี่ยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นกับสายคุณภาพเหล่านี้ครับ
อืม
ใส่รุ่นนี้แพงไหมอะคะพี่คิม
คุณภาพดี ก็เมตรหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย
อื
อืม ขยับขึ้นมานิด
ม
นะครับ ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ
นึง แต่รับรองว่าเรื่องคุณภาพก็ตอบโจทย์ตามราคาเลย
ชอบมากๆ ผมชอบมากๆเลยนะครับ
อืม
และทีนี้คือตัวสุดท้ายนะครับ ที่ว่าถือว่าเป็นตัวเด่นเลยในส่วนของสายก็คือตัวนี้นะครับ เป็นสายที่ทำเป็นสายถัก และก็มีแกนแข็งอยู่ในตัวเช่นกันทั้งสามเส้น คือว่าสายถักเนี่ยครับในเรื่องของการลด noise ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่ได้ดีกว่าโดยสายทั่วๆไป ด้วยตัวเขาเองเนี่ยจะมีแกนแข็งในตัวแล้วก็แกนฝอยด้วย
อ่า
ใช่ทั้งสามเส้นเลย ซึ่งจุดนี้แหละก็คือเป็นจุดจุดเด่นของสายของ Blueprint ด้วย และสายเบอร์นี้ที่ผมบอกว่าพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสายตัวนี้สามารถมาทำเป็นสาย อาร์ ซี เอ ได้ด้วย ในส่วนของสายอาร์
ให้
ซี เอ อย่างเงี้ยครับ เหมือนตัว
อ่า
ยู สามร้อย ของตัว Blueprint ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมจะชอบเรื่องของการให้เสียงของเขาอ่ะไกลกว่าตัวนี้อีก นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยโดยการใช้งานทั่วๆไปผมชอบอยู่แล้วนะฮะ
อืม
เพราะเนื่องจากว่าสาย ยู สามร้อย ของ Blueprint เนี่ยนะครับ แกนกลางข้างในจะเป็นแกนกลางที่แข็งและแบน แบนเหมือนตัว
ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เหมือนตัว ซี สิบเจ็ด นี่เลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ให้รายละเอียดเสียงที่ดีดีอยู่แล้ว แล้วก็ด้วยส่วนของหัวของตัวอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็เป็นหัวที่ชุบทองคำนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ เค มาด้วยนะครับ ก็จะให้รายละเอียดเสียงที่ดีในส่วนของตัวสาย
อืม
อาร์ ซี เอ มาตรฐานโดยทั่วๆไป
มาถึงวิธีกำจัดเสียง
ส่วน อ่านะครับ ตัวนี้
ไม่ให้เสียงเข้ามารบกวนในรถ
ครับ
ตอนนี้เลย
ที่
Blueprint
ชอบ
ทำไม Blueprint จะต้องเป็นสีน้ำเงิน
เงินค่ะ
ก็เพราะว่ามันเป็น Blueprint
อ๋อคงคอนเซ็ปต์ว่าชื่อ Blueprint ไง
ครับ เนื่องจากสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยครับ เป็นการในส่วนของการลดสะท้อนเสียง หรือว่าลดสะท้อนเรื่องของความร้อนเนี่ย
ค่ะ
ได้ค่อนข้างดี
ด้วยเรื่องสีนี้ก็ช่วยด้วยเหรอคะเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ
ก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงเอ่ยเรื่องของความร้อน เรื่องของการสั่นกระพือ เอ่อ เรื่องของคุณภาพการลดน้อย การลดการสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ย ผมว่า Blueprint เนี่ยทำได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานผมเหมือนกัน
อื
โอ้โหเรียกได้ว่าครบถ้วนมีให้เลือกสรรหลายแบบเลยยังไงก็
ม
ครับ
ใช่ค่ะ
สามารถเข้าไปดูได้
ใช่
ฮะ
ที่ไหนคะพี่
ก็เป็นในส่วนของ Installment Hi-Fi นะครับ แล้วก็เอ่อที่ร้าน Oxygen Sound นะครับ แล้วก็ร้านจำหน่ายโดยทั่วไปครับ มีเยอะครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็ผลิตภัณฑ์ของ Blueprint นี่ก็คือถือว่ามีจำหน่ายทุกที่แหละ
ใช่ครับ
อ่า
ค่ะ
ยังไงก็สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
เอ่อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก ครับ
ค่ะหรือว่าที่อยู่ด้านล่างเลยค่ะ
ค่ะตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อิมมากๆเลยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมไปพักแป๊บหนึ่งนะคะ
คนเนี้ยกินกรีนสลีน ว้าว
ส่วนคนนี้ไม่ได้กินกลีเซอรีนอ่ะหุย
งั้นกินเถอะ